ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องแม่พีกกอกนะคะ วันนี้ลองทำ สังขยาฟักทองทำแล้วเนาะ เดี๋ยวตอนนี้จะลองทำสังขยา ขนมสังขยานะ แต่ก็ สอบถามนะคะเพื่อนๆนะ แต่ไม่ได้เข้าไปดูใน YouTube นะคะ ว่าเขาทำกันยังไงเนาะเขาบอกว่าอะไร ให้ ไม่รู้ว่าถูกวิธีหรือเปล่านะคะ ถ้าไม่ถูกก็แนะนำกันด้วยนะเขาบอกว่าให้เราตีไข่ใส่กะทินะคะ แล้วก็น้ำตาลนะก็นึ่งนะคะ นึ่งเสร็จแล้ว เราก็ เนี่ย มาใส่ด้วยกันใช่ไหมอันนี้คือ ข้าวที่เรานึ่งสุกแล้วก็ใส่น้ำกะทิลงไปน้ำตาลลงไปเสร็จเรียบร้อยนะคะข้าวดำเนี่ยอันนี้เดี๋ยว ไม่รู้ว่าแม่พีทำถูกวิธีหรือเปล่านะ แต่คือห่อเสร็จแล้วเราต้องนึ่งอีกหรือเปล่าคะทุกคน เนาะเพราะยังไม่เคยนะเคยแต่ทำสังขยาฟักทองเนาะแต่ข้าวดำเนี่ยโอ้โหสุดยอดอร่อยแน่นอนนะคะ ดำปีลี่เลย <laughs> แต่อร่อยนะคะเนาะ เดี๋ยวรอดูนะคะ ตอน ห่อว่าเขานึ่งด้วยหรือเปล่าเนี่ย แต่เราจะลองห่อดู หรือว่าเราต้องนึ่งอีกทีไหมหรือยังไง อ้าวหมูอ้วนไม่สบายแล้วอดใจไม่ไหวแล้ว กินขนมหวานเข้าไปยิ่งไอนะ
ไม่เป็นไรมันอร่อย
เนี่ยยังไม่สุกนะอร่อยวะซ่าน เดี๋ยวลอง
น่าก็มันข้าวสุกนะแม่
ข้าวสุกแล้ว เดี๋ยวเราลองถามผู้รู้ดูว่าเขาต้องนึ่งอีกทีไหม แต่อันนี้ไม่นึ่งก็อร่อยแล้วนะเพราะว่าไข่ก็สุกแล้ว
อร่อย
ข้าวก็สุกแล้ว
หอมกะทิด้วย
ทำแบบมั่วซั่วนะคะ <laughs> ไม่รู้ว่าเป็นหรือเปล่า นี่นะคะ ไข่แล้วสุกแล้ว เราก็เตรียมไปห่อกันเลยนะคะ เข้าไป search ดูแล้วนะคะเขาทำแบบนี้แหละนะคะ อ่ะโอเค มันจะออกมาแบบไหนนะรอดูนะคะทุกคน มาเรามาห่อกัน เราจะทำถูกไหม <laughs> ถ้าไข่เรามันหวานไหมไข่เราเนี่ย
ไม่รู้
เอา ไหนลองดู ข้าวเราเฉะไปไหม
หนูว่าแฉะ ไป
เฉะไปเหรอเดี๋ยว
แต่น่าจะกินได้อยู่นะ
ดูก่อน ทำอย่างนี้ใช่ไหม
ใช่จ้ะ
เอาห่อใหญ่แบบห่อเดียวอิ่มเลยบ่
แล้วแต่
อย่างนี้ใช่ไหมแล้วเขาทำยังไงอ่ะ เขาปาดมาปุ๊เหรอ
ใช่เอายังไงก็ได้ให้มันไปปลูกได้ โอ้
แบบนี้ใช่ไหม
ใช่จ้ะ
โอเค
อยากทำอ่ะ
เดี๋ยวทดสอบก่อน <laughs> เป็นไหมเนี่ยเฮ้ยมันทำห่อใหญ่ไปไหมอ้วนอ๋อตรงเราสั้นไป
แม่ทำ ใส่ไป
เนาะ อู้ ห่อใหญ่เกินไป
ต้องตัดออกแล้วนะคะ
คุณ ฮึบ เดี๋ยวนะ โอ้ห่อใหญ่เกินไป โอเค เราต้องโคะข้างนี้ลง ปึ๊บ โอเค
สังขยาไข่ข้าวดำมู
คิดถึงข้าวเหนียวมะม่วงเลยใช่ไหม
ใช่ อยากกินมาก ไปไหน
เราต้องมีอันนั้นนะลูกนะ
นั่งลง
เราต้องหานั่นมานะ เอานั่งลงสิลูก อู้ถืออยู่นั่นแหละโทรศัพท์น่ะ
ไปนอนเถอะ
วางก่อนได้ไหม
ไปนอนไป
วางก่อนได้ไหมลูก
ไปนอน
โทรศัพท์หนูอ่ะ
เก็บแล้วก็ไปนอนไปโทรศัพท์น่ะ ไป
คือเราไม่ต้องนึ่งใช่ไหมคอยดูเนี่ยไม่ต้องนึ่งใช่ไหม
ใช่เขาไม่ได้นึ่งเขาทิ้งไว้ให้มันเป็นเหมือนมันอืดได้แม่
อ๋อ บอก
แล้วมันก็จะแบบรู้สึกเหนียว
อ๋อ คือเหมือนข้าวเรามันอืดใช่ไหม
แม่ใส่น้ำเยอะเกินไปหรือเปล่า
ไม่ได้ก็ใส่น้ำตาลแล้วก็กะทิไง
ไม่ได้เยอะเกินหนูทำไม่ได้
เดี๋ยว ให้ลอง
นี่เสร็จแล้ว
นี่โอเค อ่ะลองทำ
ไหนทำยังไงชิ ยังไงอะแม่
เอ้าก็เอาข้าวใส่เลย
ช้อนมา
ก็ทำห่อใหญ่ไปเลย เอาอะไร ขึ้นไปแล้วลูก โอ้ยหนอลูกหลานเอ้ยไป ไป ขึ้นไปนอน เราก็ฉีกใบตองที่ใส่ด้วยมันจะได้ ห่อตรงนี้
ไข่ อย่างนี้เหรอแม่
ตองเรา ต้องเอาสั้นไป
พับอย่างนี้เหรอ
พับเป็นไหมมัน ไหนล่ะกรรไกรแม่อยู่ไหนเมื่อกี้
ไม่ดู
อะไรลูก
หมา
หมามันขึ้นเหรอ มันใหญ่ไปก็ออกอีกก็ได้
ไข่จะพอข้าวไหมเนี่ย
ถ้างั้นก็ใส่น้อยกว่านี้
ไหนอ่ะ แม่พับยังไง
นี่พับห่อนี้แล้วนี่ พับห่อนี้
อย่างนี้เหรอ
อ้าวอุ้ยใหญ่ไปอ้วน ข้าวเราใหญ่ไป เดี๋ยวไม่เป็นไร
หนูได้ไหม หนูได้ไหม
ได้แล้วก็เอานี้ใส่หน่อย โอ้ยบานนี้มาแล้วมาแล้วอ้วนเอ้ยบานนี้ นี่เอานี่เสื้อน้ำนี่
ยังไง
นี่เด้เสื้อนี่
แบบนี้เหรอ
มันหมกปลาเลย <laughs> หัวสังขยาของเรา
แล้วก็ของคำที่เขาทำมาขายมันเป็นแบบนี้ไม่ใช่หรอ
มันหมกปลา เขาจะทำเล็กๆแต่เราทำตรงใหญ่ไปมั้ง แต่เราอยากให้มันเสร็จเร็วไง เราก็เลยไอ้นั่น โอ้ยบัดนี้พี่ก็มาพี่น้องเอ้ย แล้วไปทีกะ ทั้งพี่ทั้งหมาเอาพ่อเอ้ย พ่อเอ้ย อะไรกันเนี่ย อะไรกันเนี่ย อะไรก็มีก็มา <laughs> หมาก็พ่อหมาโอ้ยพ่อเอ้ย ไม่ได้แล้วพ่อเอ้ย เอาลงก่อน
ยังไม่สวยเลยอ่ะของหนูอ่ะ
ไม่เป็นไรเอาลงก่อน ไม่ได้แล้วมัน นี่นะคะ
ไป
สังขยา อย่ามาเลยนะอย่ามาเลยนะ
อยู่นี่
ข้าวเหนียวดำนะคะทุกคน ออกไปเฮ้ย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  อย่ามากวน ปล่อยลงมาแล้วไม่ได้เลยนะพลอยเอาไปพลอยพลอย พลอยพลอย
มานี่
เอาไปเก็บพลอย
ไปเลย
<laughs>
ไปเลย จ้า
ไปเลย อย่ามา
ทำไมทำไมจะพูดเลย
โอ้โห โอ้ยอยากมาช่วย
โอ้ยเนาะ
โอ้ยเนาะอยากมาช่วยจังเลย โอ้ยเนาะน้องมินเนาะ เขาอยากมาช่วย นี่ไงพลอยรอดู <laughs> รอดูตอนแกะมันจะเป็นยังไง เนี่ยมาตีเส้นนี้ได้ลูกเอ้ยมันแบบนั้นได้
แม่จี
<laughs> เออนี่มาตีเส้นหน้ากล้องมาได้
ตั้งแต่แล้ว
เป็นไหม โอ้ยบัดนี้เพลงก็มา
มันใหญ่เกิน
ฮะใหญ่โพดบ่
หรือเปล่า
ใหญ่โพดเด้อ เอา <laughs> เอามาไปคนมาเอาวันนี้ โอ้ไม่ใหญ่เป็นหรอก เล็กน้อยหรือปะนั่นมั้ง
มันทำไม่สวยไม่อยากทำแล้ว
ไม่เป็นไร ไม่ทำก็ได้ อะไร อ้าวลงมาแล้วลงมากับหมาแล้ว
ไม่เอา อยากชิมไข่อ่ะ
ชิมแม่
นี่นะ
ถ้าไข่แม่รู้สึกว่ามีหวานกระโดดแม่ยามันนั่นเข่งมาแม่เลย มาตอนชิมมาว่าหวานหวานค่ะ
มันหวานอยู่นิดนึง
หวานอยู่บ่ โอเคอยู่ไหม
น่ากินดูใหม่สิ
เดี๋ยวก่อน ไหนก่อนไหนก่อน
ลองชิมกับข้าวดู
แต่ข้าวเราหวานอยู่โอเคอยู่หรอก
อืม
ข้าวเราหวาน
อร่อย
แซ่บหลายแต่โอ้ทำแบบนี้เหรอง่ายๆอยู่เนาะสังขยาแรกแม่ก็ไม่รู้นะว่าทำยังไงสังขยา
ไอ หนูคิดว่ามันเอาไปนึ่งอีกครั้ง
ข้าว
แต่ว่าไม่ใช่
แต่แล้วมันไม่ใช่ไม่ต้องนึ่ง โอเค ถ้ามันมีโอเคอย่าไปทำมันลูกอย่าไปทำมันเมน
ก็ช่วยอ่ะ
มันจะมาช่วยเหรอ โอ้มันจะมาช่วยเบสเหรอไม่ให้มันมาช่วยเหรอ
ดีนะ
ดีนะ <laughs> แต่จะตีเสียงดังนะลูกพอแล้ว <laughs> โอ้ย พี่น้องเอ้ย โอ้ยทั้งคนทั้งหมา โอ้ย พอแล้วลูกมันต้องตีมันหรอก มันไปอยู่ส่วนตัวแล้วมันไม่มาวุ่นเบะแล้ว <laughs> มาแล้ว
น้อง หมาเฉยๆหรือเปล่า
มาแล้วลูกมาแล้วมาเลย
ไอ้มิงไม่หมาอยู่ไหนเนี่ยมันมาแล้วตัวหนึ่งอ่ะ
นิน
อีกตัวหนึ่งมันเดินไปนู่นแล้วน้องอะอยู่ไหน
น้องอายุหันละ
แม่มันไปแล้วอ่ะ
โอเคค่ะขอบคุณค่ะ
อย่าทำ
โอ้โห มา
จีหมา
พอแล้วลูกพอแล้วมันไปแล้วค่ะ
พอแล้วมันไม่เข้ามาแล้ว
มันไม่มาก็ไม่ทำมัน เอามานั่งดูเบ้ทำอะไรเนี่ย
อย่าทำ
อย่าทำพี่เนี่ยมาดูเบ้ทำอะไรนี่ นั่งดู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 เร็ว นั่งดูเร็ว เก่าก้นเก่าก่อยใช่ไหมเฮ้ย โอ้ยเก่าก้นเก่าก่อยใช่เบิดละ โอ้ยหุ่น
หยุดเลยนะ
มาอีกแล้วมาอีกแล้วมิน
ไม่อย่าพึ่ง
ไม่
มันยังไม่เข้ามาเลย
แค่ก็จับเขาเฉยๆไม่ให้เขาเข้ามาเฉยๆ นี่ มินก็มานั่งอุ้มอยู่ตรงนี้นี่
ไม่บอก
อุ้มแล้วก็มานั่งอยู่ตรงนี้ลูก
ไม่บอก
มิน
วางอ่ะยอด
มิน นี่แล้วมานั่งอุ้มอยู่ตรงนี้นี่
ต่ำกล้องเบะแล้วอ่ะ
มันชนกล้องไปแล้วนะ มิน มาอุ้มมานั่งตรงนี้
มันไปแล้วพอแล้ว อุ้ยได้เยอะเหมือนกันนะแม่
โอ้ย เออ
แต่หนูเห็นเขาทำบางคนเขาก็ไม่ทำแบบนี้แม่
เบิ้งเบิ้งเบิ้ง
เขาจะใส่เป็นถาดสี่เหลี่ยมเอาข้าวแปะให้มันเทียบแล้วก็เอาไข่มาแล้วก็เทแล้วก็เอาไปนึ่งใช่ค่ะ
ตัดละติ มันนึ่งอยู่บ่
นึ่งถ้าไม่เขาทำแบบนั้นไง ใช่หนูเห็นนะ เขาจะทำเป็นถาดสี่เหลี่ยมแล้วเขาก็เพราะว่าไข่ยังไม่สุกไงแม่ เขาเทลงไปก่อนแต่ว่าข้าวสุกแล้ว
บ่
เขาก็เอาไปโต๊ะนึ่ง แล้วก็พอทีนี้เขาก็เอามาตัด
อ่ะ แล้วที่พลอยดูเมื่อกี้ล่ะมันไม่นึ่งไหม
เมื่อกี้ไม่ได้นึ่ง
อ๋อมันคนละสูตรหรือเปล่า
ใช่อันนั้นมันเป็นแบบ
น่าจะคน
ตัด นั่นมันเป็นแบบตัดไงแม่แต่ตัวนี้มันเป็นแบบไอ
เหรอ
ของเรามันเป็นแบบห่อไง
อ่ะ FC คะเม้นมาบอกด้วยว่านึ่งอีกหรือไม่นึ่งนะ
ถ้าไม่รู้ก็เห็นเขาไม่นึ่ง
<laughs> เพราะว่าถ้านึ่งแล้วแม่พีก็จะยังไม่กินแม่พีก็จะนึ่งซะก่อนนะทุกคน ได้กี่ห่อแล้วหนึ่งสอง เรียบร้อยแล้วลูก
แต่ถ้ากินเลยก็ได้เพราะว่ามันข้าวก็สุกแล้วไข่ก็สุกแล้วแต่ว่าถ้าอยากนึ่งก็นึ่งอีกก็ได้
คือถ้าให้มันชะมัดใช่ไหมถ้าเราอยากให้มันชะมัดใช่ไหม
ชะมัดคืออะไรเนี่ย
เนาะ คือข้าวไงให้ข้าวคือมัน
อ้าว
ชะมัดขึ้นไงมันแน่นกว่านี้ไง
จะรอกินแล้วมันจะกินยา
ฮะ
จะรอกินแล้วมันจะกินยา
อ่ะ รอกินแล้วก็กินยา
ใช่
ไม่ใช่มันจะเห่ากว่าเก่าแล้วลูก
ไม่เป็นไรหรอก เมื่อเช้านี้หนูไอแบบกระตูกระตู
แรกๆน่าจะหัวใหญ่ไป
น้องไปไหนแล้วแม่
ตามหมา ส่องมึงมันดู
แม่ไม่คว่ำลงอ่ะ ไปดูน้องก่อน
ไป น้อง
ขัดหัวเข่า
ย้างไปน้ำมันน้อยเลย
นี่ น้องอยู่หน้ารถเพราะว่าหมามันนอนอยู่ไอ้ตรงที่แม่ทำ
กวนหมาเหรอลูก
นอนอ่ะ
มินไปกวนหมาแล้วลูก
หมาติดกัน
บอก เดี๋ยวห่อเสร็จแม่พีจะลงคลิปนะคะว่าเราจะได้นึ่งกันต่ออีกไหมหรือว่ากินกันเลย
ใครดูก็คอมเมนต์มาหน่อยนะคะ
ใช่นะคะ FC ผู้รู้ก็คอมเมนต์มาบอกด้วยเด้อ ลูกสบายยิ่งทำของหวานๆยั่วเนาะ <laughs> อะไรลูก ใส่ไม่นอนอียุ่มันกะ หรือว่าเราต้องไปนึกให้ข้าวชะมัดขึ้นกว่านี้หรือเปล่า
แต่หนูดูของเขาเขาไม่ได้นึ่งเพราะว่า เขาปล่อยให้ข้าวมันอืดไปกับน้ำเลยแม่
อ๋อเขาให้มันอืดก่อนใช่ไหม
แล้ว มันก็เหมือนมันชะมัดอะแม่
เออเขาปะให้ข้าวมันอืดก่อนมันบ่
จ้ะ
น่าจะประมาณนั้นเนาะแต่เราคือเราทำเสร็จแล้วเราทำเลย แต่ไม่เป็นไร ก็น่าจะใช้ได้
เว้น
เสร็จแล้ว
แป๊บนึง เอา
เบิ่งน้องไป
มาแล้ว
มาแล้วอ่ะ นี่
ทำไมทำหน้าบูดมาเลยล่ะ
<laughs>
นี่ มดกินหนู
อะไรนะ
ขนมที่ตอนนั้นเราไปแมคโครแล้วซื้อมาให้น้องอะแม่ แล้ววันทีนี้น้องไม่ได้กินแล้ววันนี้มดอะเอ้ย
มดกินมดบ่
น่ะแม่ดูหันมาดูสิ
กินได้นะ
มดเต็มอยู่น้องก็ไปเลีย
ไหน
กินได้นะ
ไหนลูกอะไร
กินได้ไม่ได้
น้องเลียแล้ว
แต่หนูต้องไปล้างก่อนนะลูก
น้องเลียแล้วเมื่อกี้
ไปให้พี่พลอยล้างให้นะโอเค
พี่นะให้หนูหน่อย
ขี่ไป
พี่ล้างให้หนูหน่อย
เดี๋ยวรอตรงนี้เดี๋ยวพี่พลอยไปล้างให้ พี่รอตรงนี้นะพี่พลอยไปล้างให้
โอเค เอ้ย อ่ะเสร็จกันแล้วนะสังขยาของข่อยอาจจะบ่งามปานใดเด้อ <laughs> โอ้โห16 นาทีเลยทีเดียวสำหรับคลิปนี้ประมาณนี้ค่ะ